ไม่ต้องพูดเลยนุกกับผ่านะเออท่องท่อง
เดี๋ยวนะ
เอาผ่ามา
หาอยู่ใช่ปะ
ได้หินมาละผ่า
ได้ยินอยู่เอา
เดี๋ยวซ้อมเต้นก่อน เฮ้ย เออ เฮ้ย เก็บท้องเออ เฮ้ย เฮ้ย เออเออ เออดูน้ำลายแตกเบิดแล้ว เจ๊งยังเหรียญต้นน้ำลายแท้ อืม อืม หือ เออ
โอ้ย เกาหลีแท้วะ อะบู
เออท้อง ไม่ต้องเหยียบเลย ไม่ต้องเหยียบเลย อืมอืม